สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำผ้ามัดย้อม อยากให้ลองชมกันดูค่ะ จะมาสาธิตการทำผ้ามัดย้อม อุปกรณ์ก็มี อุปกรณ์ก็มีเชือกฟาง เชือกฟาง กรรไกร สีต่างๆ แล้วแต่เราจะเลือก แต่วันนี้เลือกเป็นสีฟ้าค่ะ เกลือ ไม้คนหรืออะไรที่ไม่สามารถลอกได้เอามาคนค่ะ น้ำร้อน น้ำร้อน
ไม่รู้
แล้วก็เสื้อ แล้วก็วันนี้เราเราเรามัดมาแล้วเพื่อไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เราเรามัดเชือกฟางเชือกฟางกับเสื้อมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้ แต่วันนี้เราจะมัดเป็นลายไขว้สลับกันค่ะ เผื่อมันจะเกิดเป็นลายสวยงาม วันนี้เราจะมาเริ่มการทำผ้ามัดย้อมกันเลยค่ะ น้ำร้อนเดือดแล้วเราก็เริ่ม จากการ เราก็เริ่มจากการนำสี เอากรรไกรมาตัดสีก่อน สีถ้าเสื้อตัวเดียวก็ใส่สีไม่ต้องมากนะคะ ใส่สีพอสมควรเล็กน้อยก็พอ ถ้ามากก็ใส่ทั้งซอง สีนี้ก็จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าค่ะ เราจะมาคนสีฟ้าก่อนค่ะ เราจะมาคนสีฟ้าให้มันเข้ากันได้ดีก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มการใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ เพื่อให้สีมีความกลมกลืนกันกับเนื้อผ้าแล้วก็จะได้ติดกันได้ดีขึ้น เราจะมาใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เพื่อความเข้มข้นและทำให้ ติดกับเนื้อผ้าได้ดี ใส่ลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็คนกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาคนสีกับเกลือและน้ำให้เข้ากันได้ดี หลังจากนั้นการที่เราผสมสี
มาเร็ว
เกลือและน้ำเข้ากันได้ดีแล้วแล้วเราก็จะนำเสื้อที่เรามัดมัดกับเชือกไว้เรียบร้อยแล้วเราจะนำนำเสื้อ ลงไปใส่ลงในกะละมังอุปกรณ์ก็เด่นๆก็จะมีกะละมังและน้ำและสีและเกลือและและเชือก
อัน นี่ก็เจ้ากันเลย
และไม้คน เราจะนำขั้นตอน
เจ้าเคยอ่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะนำ
โอ้
เสื้อลงจุ่มลงไปในสีที่ที่เราผสมไว้กับเกลือและน้ำแล้ว สีนี้ก็จะเป็น สีนี้ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
ไอ้เรื่องคือเรื่องวันที่เก้าเรื่องที่กวาง
เราก็จะค่อยๆใส่
โดนโดนโดนเนี่ยทำ
ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่ค่อยๆใส่เสื้อลงไป ใส่ใส่เสื้อลงไป ในน้ำร้อนที่มีสีและเกลือ เราจะมัดเป็นรูปทรงอะไรก็ได้เราจะใช้ สายยางก็ได้เราจะใช้จะใช้เชือกก็ได้ค่ะในการทำ
โดนโดนโดน
เราก็จะค่อยๆคนไปเรื่อยๆ
มัดใจไว้จ้ะ
หรือจะ เราก็จะคนมันไปเรื่อยๆเราจะใช้สีอะไรก็ได้สีส้มสีดำสีอะไรก็ได้หรือจะใช้หลายๆสีสลับกันก็ได้แต่ตอนนี้เราจะใช้สีฟ้าเป็นสีเดียวค่ะ ในการย้อมผ้ามัดย้อม ควรใส่สีตามปริมาณเสื้อไม่ควรจะใส่มากหรือน้อยเกินไป และน้ำก็กะปริมาณให้พอเหมาะ คนไปเรื่อยๆและ แล้วเราควร
โดนโดนโดน
และเราควรคนไปเรื่อยๆในการทำผ้ามัดย้อมควรควรทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็พอทิ้งไว้สองสองชั่วโมงแล้วเราก็จะนำผ้าที่มัดย้อมแล้วไปตากก่อนให้มันแห้งหมาดๆพอมันแห้งแล้วเราก็จะนำผ้าที่แห้งนั้นไปซักไปซักและตาก เราก็จะนำผ้าที่ที่แห้งไปซักและตาก พอตากเสร็จแล้ว พอตากเสร็จแล้วเราก็ จะนำ ผ้านั้นไปรีด แล้วก็เสร็จ เสร็จตามที่เราต้องการวันนี้เป็นเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะจะให้ให้ดู ผ้ามัดย้อมที่ทำเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปพาไปดูผ้ามัดย้อมที่ทำเสร็จแล้วนี้มันก็ก็จะเป็นสีฟ้าเข้ม เราก็จะต้องคนไปเรื่อยๆคนไปจนกว่าจะครบสองชั่วโมงหรือ พอพอครบแล้วเราก็จะนำผ้าไปตาก ไปตากให้แห้งพอแห้งเสร็จเราเราก็จะนำไปซักพอซักเสร็จแล้วเราก็ต้องไปตากอีกครั้ง ถึงจะไปรีดและใส่ได้ค่ะเราจะทำเป็นผ้ามัดย้อมลายต่างๆขึ้นอยู่กับ ที่เราที่เรามัดเชือกเป็นลายต่างๆค่ะขึ้นอยู่กับการมัด เราจะมัดกับสายยางหรือเชือกเป็นลายอะไรก็ได้ เราจะใช้ขนาดเสื้อ เป็นลายอะไรก็ได้ และสีสีเป็นสีตามใจชอบของเรา นี่เราก็จะพาไปดูการ เรา เราก็จะพักเสื้อไว้สักครู่แล้วก็เราจะพาไปดูเสื้อตัวที่ทำเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพาไปดูเสื้อที่ทำเสร็จแล้ว นี่ก็คือเสื้อ เสื้อมัดย้อมสีฟ้าที่ที่มัดทิ้งไว้แล้วก็จะเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็จะพาไปดูเสื้อที่ทำเสร็จแล้ว มัดจากสายยางค่ะ อุปกรณ์ก็มี เชือกไม้คนสีกรรไกร เกลือ น้ำกะละมังก็ที่เด่นๆค่ะเราก็จะพาไปดูกันค่ะ ที่ทำเสร็จแล้ว นี่ค่ะก็จะเป็นการทำผ้ามัดย้อมจากสีม่วงใช้ ใช้สายยางรัดค่ะ มันก็จะเป็นลายอย่างนี้ ขึ้นอยู่กับที่เรามัดด้วยค่ะแล้วก็จะใช้เชือกหรือสายยางก็ได้มัดเป็นลวดลายตามใจชอบของเราเราจะใช้เสื้อผ้าขนาดอะไรก็ได้ นี่ค่ะก็จะเป็นเสื้ออย่างนี้
อันนี้มาได้เป็นไร
ค่ะนี่ก็คือผ้าที่ทำเสร็จแล้วอยากให้ลองอยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะพาพามาดูการทำผ้ามัดย้อม แบบต่างๆค่ะ วันนี้ก็ ทำผ้ามัดย้อมเสร็จแล้วอยากให้เพื่อนๆลองทำผ้ามัดย้อมกันดูค่ะอุปกรณ์มันก็ไม่ยาก มันก็มีสี มีเชือก มีเกลือมีกรรไกรมีน้ำมีกะละมังก็เด่นๆแค่นี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะผ้ามัดย้อม ในรูปแบบง่ายๆของเพื่อนๆขอบคุณค่ะอยากให้ลองทำกันดูผ้ามัดย้อม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อยากให้คลิกไลค์ที่ ยูทูบ ดอท คอม ด้วยค่ะ slash praeraywadee เป็นภาษาอังกฤษ ค่ะอยากให้ลองชมกันดูแล้วก็ให้ลองทำกันดูค่ะผ้ามัดย้อม
แค่เดียว